แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกเรื่องหนึ่งหนี้นอกระบบ
เออ นี่นอกระบบ อันนี้ฉันเล่าอีกแล้ว
ฉันเดี๋ยวฉันเล่าแต่เธอจะขโมยอีกแล้วนะ
อ๋อเธอเล่าเอาเธอเล่า อ่ะ ไม่ไม่ฉันเล่าได้เพราะแต่เธอต้องเธอไปเล่าไอ้นี่ไงเกาะรถง้อแฟนไง
<laughs> เชิญ
เออฉันเล่าฉันเล่าเองโอเคอ่ะคุณผู้ชมมาเรื่องของหนี้นอกระบบกันหน่อยแหมเราก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วเนอะว่าเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมันโหยมันโหดขนาดไหนเออนะเรียกง่ายๆถ้ามันทุบบ้านพังบ้านได้มันทำไปแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับโดยทางด้านของผู้สื่อข่าว
มันโหด ค่ะ
ได้มีการรับรายงานจากทางแฟนเพจเจ๊มอยวีพลัสนะครับ
อืม
ออกมาโพสต์เรื่องราวความยาวคลิปเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเออหนึ่งนาทีกว่า
ค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ครับของชายที่สวมหมวกกันน็อกเออแล้วก็มาเต็มเลยมาทำลายข้าวของในร้านนะแล้วก็ทางด้านของเพจเอ่อเจ๊มอยวีพลัสเนี่ยได้มีการระบุนะข้อความไว้ว่าแก๊งทวงหนี้พังของหมดร้าน
ใช่
แล้วก็ยังบอกอีกค่ะว่าบ้านเมืองเนี่ยมีกฎหมายจะทำอะไรเนี่ยควรคิดนะคะส่วนเรื่องหนี้เนี่ย เอามาแล้วก็ควรต้องรีบใช้คืนไม่สนุกไม่สนับสนุนให้มีการไม่จ่ายหนี้
อืม
แต่การทวงหนี้ เช่นนี้ก็ไม่ควรเช่นกันเออทางทีมงานมีคลิปไหมอะอยากดูคลิปอะ
ไปไปดูคลิปกัน จากตัวคลิปนะคะก็อุ้ย
วิ วิตายตาย
คุณ อันนี้เขาเขาโมโหอะไรก่อน
อะไรอ่ะพังขนาดนี้วิ
ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งที่มีการขายอาหารทะเลด้วย
เออ
คือเขาติดหนี้นอกระบบ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นลูกจ้างหรือเปล่าที่เขาจ้างวานมาให้ทวงหนี้
เอองงเด้อ
มาทวงแล้วร้านนี้เขาน่าจะไม่จ่ายมันต้องเป็นเยี่ยงนั้นนะคะเขาก็เลยน่าจะโมโห
เออ
หลังจากเหตุการณ์นี้ปุ๊บไม่จ่ายใช่ไหมได้ นี่เลยค่ะเขาพังของเลยเอ๊ะเขามากันหนึ่งคันหรือสองคันอะ
อุ้ยตาย ไม่รู้
นั่นใช่ด้วยหรือเปล่าใส่หมวกกันน็อกเสื้อแขนยาวคล้ายๆกันเลย
เออมีสองอย่างคือมาด้วยกันกับอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้มาด้วยกันแต่อยากดู เอออ่ะฉันตอบให้ฉันตอบให้เออแวะดูงง
แวะดูเหรอ นะหลังจากนั้นค่ะที่เขามีการเจรจากันแล้วเนี่ยทางด้านของเจ้าของร้านอาหารทะเลเนี่ยเขาไม่จ่ายเงินไม่ใช่อะไรนะคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า การเงินเนี่ยมันก็ไม่เสถียรถูกต้องไหม
เออ ถูกต้อง
บางวันมันก็มีจ่ายบางวันก็ไม่มีจ่ายแต่อย่างที่บอกค่ะว่าทางเราก็ไม่สนับสนุนให้มีการไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบกัน
เออ
นะคะแล้วก็ทางด้านของที่เขามาทวงหนี้อ่ะเขาก็เลยพังร้านเลยอ่ะไม่จ่ายใช่ไหมได้นะคะก็มีการพังร้านพังข้าวของของเขาเนี่ยจนเละคำถามคือ พังข้าวของเงี้ยแล้วเขาจะเอาของจากไหนไปขายเพื่อเอาเงินมาให้อ่ะ
เออนั่นน่ะสิตอนพังอ่ะคิดบ้างไหม
<laughs> คิดบ้างไหม
เออเอาจริงๆอันนี้ฉันดูฉันยังคิดเลยนะเอาจริง
อันนี้โมโห อันนี้โมโหใช่ไหม
ๆโมโหนิดนึง
นิดเดียว
ก็นิดเดียวนิดเดียวแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละคุณผู้ชมไม่ได้โมโหเยอะคือแค่กำลังคิดอยู่ว่าเขาขายของนะ
อืม
แล้วเขาต้องเอาเงินจากการขายของเพื่อเอามาใช้บริหารจัดการแล้วก็อาจจะอ่ะโอเคเราไม่รู้แล้วแต่ถ้าเป็นการกู้หนี้นอกระบบมันน่าจะมีดอกเบี้ยไหม
มีสิ
เออนะดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะก็รู้ๆกันอยู่แหละ แต่ทีนี้เนี่ย เฮ้ย โยนทำลายข้าวของขนาดนี้เขาจะมีเงินมาจ่ายหนี้ไหมอะ
อืม นั่นน่ะสิพี่
เออนะ
แล้วเขาจะเอารายได้จากไหน วันหนึ่งเนี่ย สมมุติเลยนะ ถ้าเกิดว่า แม็กซิมัม เลยอะ สองพัน สองพันคือค่า
โอ้โห ยังยากเลยตอนนี้เอาจริงๆ
นั่นน่ะสิแล้วเขาจะเอาจากไหนมาจ่าย
เออ
ถ้าเกิดว่าพังกันขนาดนี้ เพราะเขาก็ต้องเอาเงินไปซื้อของ ซื้อตู้ที่เพิ่งพังไปเมื่อกี้
และประเด็นคืออะไรรู้ไหมอาหารทะเลเนี่ยแพงด้วยไม่ได้ถูกๆนะและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านอาหารทะเลซอยหกถนนประชาบำรุงพัทลุงเออนะเออ
แล้วเอาจากไหนไปจ่ายล่ะทีนี้
อ่านั่นแหละก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวก็ต้องลองดูนะ
ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆกันนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเจ้าหนี้ หรือยังไงก็ตามนะ
WeR News ข่าวในมือคุณ